สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่รักนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้าไปภาวนานะครับ ก็มีเรื่องของการงานมาแบ่งปันทุกคนนะครับ หลายคนมากเลยนะครับที่บ่นเรื่องของการงานนะครับ แต่ อยากให้ทราบไว้นะครับว่าต้นตอที่มาของการได้งานที่เราทำอยู่นะฮะเกิดจากวิธีคิดของเราทั้งหมดเลยนะครับ เกิดจากทัศนคติจริตนิสัยของเราภายในใจทั้งหมดเลยนะฮะเราถึงเลือกสิ่งนั้นนะฮะย้อนกลับไปที่ตัวผมนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมมีความคิดว่านะครับ ผมจะสามารถที่จะมีงานของตัวเองได้นะครับ แม้ว่ามันจะเป็นจุดที่ยากมากที่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับ มันไม่ได้มาคิดแค่ปีเดียว 2 เดือน 3 เดือน มันถึงจะมา ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบกับทั้งหมดนี้นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันคิดไว้ก่อนหน้านั้น แล้วมันพยายามสู้อยู่ตลอดเวลา คือประมาณว่าพยายามค้นหาอยู่ตลอดเวลานะครับ อันไหนไม่ใช่เนี่ย มันจะเด็ดขาดในการที่จะทิ้งออกไปเลยง่ายๆคือลาออกไปเลยนะครับ เพราะมันไม่ใช่นะ คือไม่มีความจำเป็นที่ต้องเสียเวลากับสิ่งที่ไม่ใช่นะ แล้วทีนี้จริตของผมเนี่ยก็ไม่ได้เลือกเงินเป็นตัวอันดับแรกนะครับ ในการที่จะเลือกนะครับนั้นเลือกสิ่งที่มันรู้สึกว่าไปทำงานเนี่ยไปใช้ชีวิตเนี่ยเหมือนได้ใช้ชีวิตเลยนะฮะอันนี้เป็นปัจจัยแรกที่ผม ในการที่จะเลือกงานนะฮะฉะนั้นเนี่ยงานถ้าเข้าไปเนี่ยแล้วรู้สึกว่าแค่เอาเงินมาเก็บแล้วไปซื้อสิ่งที่เป็นความสุขที่หลังเนี่ยอันนี้คือไม่ใช่จริตผมไงครับผมก็เลยไม่ได้ทำอย่างนั้นนะฮะนั่นผมทำไปเลยว่าแม้ว่ามันจะน้อยแค่ไหนก็ตามขอให้ณขณะที่หายใจและณขณะที่ทำงานนั้นนะรู้สึกมีคุณค่ารู้สึกว่าเราพอใจเราเคารพตัวเองเราไม่หลอกลวงตัวเองอ่ะมันก็เลยแบบด้วยจริตมันก็เลยเลือกงานที่ชอบก่อนอันไหนไม่ใช่นะก็รู้สึกว่าไม่ใช่ก็ปัดไปอันไหนระบบไม่ดีก็ออกไปนะครับเพราะในหัวเนี่ยมันมีมุมมองว่าเราสามารถสร้างโอกาสให้ตัวเองได้บางคนอาจจะหาโอกาสจากคนอื่นใช่ไหมครับโอเคจริงๆมันก็ได้โอกาสอยู่นั่นแหละนะแต่จริงๆนะถ้าผู้ที่เรียนรู้แล้วฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลานะฮะนั่นคือเป็นนิสัยที่สร้างโอกาสให้กับตัวเองนะฮะทีนี้เนี่ยมันก็ด้วยนิสัยที่แบบชอบเรียนรู้มันก็เลยแบบว่าโอเคในเมื่อเราเรียนมาแล้วว่างานที่เราเรียนมานี่นะมันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ ความชอบหรือจริตนิสัยหรือเป้าหมายในการดำเนินชีวิตได้เราก็ไม่เลือกเลยนะคือไม่เสียเวลาไม่เสียดายสิ่งที่เรียนไปแต่วิชาความรู้ในงานน่ะยังชอบอยู่นะครับอย่างเช่นงานออกแบบงานศิลปะนะครับงานสร้างสรรค์งาน create หรือการสื่อสารนะครับการพัฒนานะครับหรืออะไรการพัฒนาภายในการแสดงออกอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าโอกาสมันมาเรื่อยๆนะฮะเราก็แค่หาโอกาสมาแต่งห้องตัวเองมาแต่งห้องน้องนะครับไป เพ้นผนังในที่ต่างๆนะครับก็พัฒนาฝีมือตัวเองไปนะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นจุดที่เราเลือกสิ่งที่เราปรารถนาหรือเป็นคุณค่าก่อนเรื่องของการตอบแทนนั่นเองนะจนทุกวันนี้การตอบแทนก็สามารถทำให้เราลงทุนกับความรู้ได้มากขึ้นลงทุนกับ สิ่งต่างๆได้มากขึ้นค่อยเป็นค่อยไปนะครับแม้ว่ามันจะมีน้อยนะครับแต่รู้ไหมครับว่าคุณค่าของการได้ ได้รู้สึกว่าเรามีค่าในการใช้ชีวิตแล้วเนี่ย มันจะสมดุลชีวิตได้ เพราะมันไม่ได้สนใจอย่างอื่นเลย มันไม่เคยจะเอาอะไรมาตอบสนองให้ใจมันเลย เพราะใจมันดีอยู่แล้วในการที่จะได้งานที่ชอบ และได้ใช้ชีวิตด้านอื่น มันสามารถเอาเวลาที่เรามีเท่ากันเนี่ย สมดุลไปทั้งเรื่องของสุขภาพ เรื่องของจิตใจ เรื่องของคุณค่าประโยชน์ในงานได้ เรื่องของการดูแลครอบครัวได้อยู่กับครอบครัวได้นั่นเองนะครับ การจะไปพักผ่อน การจะไปหาเพื่อนก็ได้เสมอตลอดเวลานะครับ เพราะอะไรครับ เพราะจริงๆแล้วปัจจัยที่จะไปในที่ต่างๆนั้นน่ะมันสามารถเป็นไปได้ในรายได้ที่เรามีน้อยๆนั่นเองครับ นั่นมันขึ้นอยู่กับวางแผนแล้วมีวินัยมากๆนะครับ ฉะนั้นเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นนะฮะเราสะสมมานานนะครับ มันจึงเป็นผลที่ตอบแทนเรา แม้ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ มันจะมีค่านิยมถาโถมมาก็ตามว่าเมื่อไหร่เราจะมี เมื่อไหร่เราจะเป็น เมื่อไหร่เราจะได้ เข้าใจไหมครับ เยอะแยะเหมือนกัน แต่ด้วยความที่มันรู้สึกว่ามีค่าในตัวเองอ่ะ มันไม่ได้สนคุณค่าที่คนอื่นโยนมาให้นะครับ มันยังจะเลือกทางที่มันต้องการอยู่ นี่คือจริตวิสัยของผมเองนะครับ ที่มาแบ่งปันให้ท่านเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือวิธีคิดภายในของท่าน คือทัศนคติ คือนิสัยใจคอภายในจิตใจนั่นแหละ ที่ทำให้ท่านเลือกงานที่ท่านได้ทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ ไม่ว่ามันจะทำให้ท่านรู้สึกมั่นคง หรือยังไม่มั่นคง หรือเป็นความทุกข์ หรือเป็นปัญหา หรือจำเป็นต้องทำอะไรก็ตามนะอันนั้นเกิดขึ้นจากสิ่งที่ท่านเลือกไว้ภายในนั้นอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเมื่อต้องการจะเปลี่ยนทิศทางนะครับ แล้วทำให้ชีวิตออกจากการงานที่มันไม่ได้โอเคกับตัวเองนะครับ ฉะนั้นวันนี้เริ่มสะสมแล้วเริ่มเชื่อซะว่าเราเนี่ยสามารถได้งานหรือได้ใช้ชีวิตเนี่ยที่เราสมปรารถนาได้ เริ่มคิดเริ่มเชื่อตัวเองก่อนนั่นเองนะครับ ว่ามันมีทางมันมีโอกาส แล้วค่อยๆสร้างโอกาสให้กับตัวเอง ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเองก่อนนะครับ โอเค สวัสดี ราตรีสวัสดิ์นะครับ บ๊ายบายครับ